เดี๋ยวเราจะรื้อลงนะครับ ปล่อยน้ำยาออกอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะคลายน็อต นะครับสี่จุด โอเคนะครับท่อเป็นน้ำแข็ง เอา เปล่าท่อเย็นท่อเย็น แกม <coughs> น้ำยาอยู่ที่ร้อยหกร้อยเจ็ด โอเค เยี่ยม เงียบ ไปต่อเรียบร้อยใช่ไหม เย็น เย็นเจี๊ยบไม่ต้องกลัว ตอนนี้มันหมื่น btu เนี่ย btu มันเกินเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เก้าพันเหรอ
ไม่ใช่ใหญ่กว่า แต่ว่าเวลาเขาพูดเขาจะพูดแค่เก้ากัน
อ๋อ
เออ แต่จริงๆอะสเปคมันน่ะเกิน หมื่นกว่า คราวนี้หลับสบาย
เนี่ยจะไปขายของดูแลหลับเลยไหม ปิดเลยก็ได้
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาแล้วถ้าปิดแล้วมันจะมองรู้ได้ไงว่าอุณหภูมิ
ไม่มีถ้าเราจะให้มันโชว์ก็กดอีก ตัวเดิมมาแหละ
อ๋อก็กดตัวเดิม
ใช่เนี่ย นะตรงเนี้ย Let display เนี่ย ครับแค่นั้น
หรือไม่เราก็ดูนี่แหละ
ใช่
โอเค
แล้วก่อนปิดต้องเป่า
ก็ดีไม่งั้นแสงแยงลูกตา
ลงเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือปรับอุณหภูมิขึ้นสามสิบแล้วก็เปิดพัดลมไฮถูกแล้ว อย่างเงี้ย
พัดลมก็คืออันนี้ใช่ไหมอันที่สองนี่เนาะ
ใช่ เนี่ยอันเนี่ยใช่ ก็คือมันจะไล่ความชื้นในเครื่องออกหมด เออ
เพราะถ้าเธอไม่ตั้งอะไรเธอก็เปิดแค่เปิดกับ
อืม
แล้วเดี๋ยวตอนเช้าฉันก็ค่อยปรับ
อืม อย่าไปตั้งเลยตั้งเหมือนไอหยุมมันก็ตัน ไอหยุมตัดล้างนะของไอหยุมอ่ะ มันลมเย็นไม่ออกไงอยู่แต่ข้างหน้าไงมันไม่เป่าออกมาไงมันตัน อ่า